สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธนกรเกิดพกทรัพย์นะครับ ก็เป็นประธานบริษัทเจสันวินเทอร์ประเทศไทยนะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์สารอินทรีย์สกัดเอสคลาสเทคโนโลยีระดับโลกนะครับ นะบางคนเห็นอย่างนี้นึกว่าแปลกๆนะครับ เพราะว่ามันไม่มี ปุ๋ยถุงนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยเขาไม่มีปุ๋ยถุง ปุ๋ย ห้าสิบ กิโล ปุ๋ยเคมีไม่มีแล้ว การใช้ปุ๋ยเคมีในต่างประเทศนี่ถือว่าผิดกฎหมาย โดยเฉพาะประเทศที่เจริญอย่างเช่น อเมริกา แคนาดา ยุโรปนะครับ เกาหลี ญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นนะครับเขาก็จะใช้ปุ๋ยประเภทนี้ ไม่มีปุ๋ยถุง นะ เพราะว่าปุ๋ยถุงเนี่ยนะครับ หรือปุ๋ยเคมีเนี่ยเราใช้กันมาประเทศไทยนี่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีแล้วนะ นะครับ ดินก็เสียนะครับ ในต่างประเทศที่เขาห้ามใช้เพราะว่าดินเสียไหมครับ ต้นไม้โทรมไหมครับ คนแย่ไหมครับ เห็นไหม เพราะนั้นเขาจึงห้ามนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่มาแทนปุ๋ยเคมีเลย อาจารย์ก็มีเป้าหมายนะครับ อยากจะช่วยเกษตรกรคนไทยเนี่ย นะให้ใช้ ปุ๋ยที่ไม่มีเคมี ไม่มีสารพิษ ไม่ต้องใช้ยาใดๆเลยตัวนี้ นะครับ แล้วก็เราก็จะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไร้สารพิษชีวิตยั่งยืน นะครับ ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจนะที่มีราคาดี นะแต่ทำไมเกษตรกรยากจนเพราะเราไปใช้ยากันเยอะ นะครับ สมัยก่อนเนี่ยทุเรียน สิบ บาท ยี่สิบ บาท ไม่มียาพวกนี้ พอทุเรียนราคาเป็นร้อยเอาละมียาตัวนู้นตัวนี้โผล่มาสิบกว่าตัว นะเกษตรกรก็เดือดร้อนนะครับ ก็เสียชีวิตมั่งเป็นมะเร็งเป็นเบาหวานกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพราะนั้นนี่คือเป้าหมาย นะครับ ด้วยตัวสารอินทรีย์สกัดเอสคลาสตัวนี้นะครับเขาสกัดออกมานะครับ มันจะมีคุณสมบัติการสกัดก็คือเข้มข้นบริสุทธิ์สะอาดปลอดภัยประสิทธิภาพร้อยเท่านะครับ เมืองไทยยังทำไม่ได้นะ เพราะนั้นเนี่ยต้องซื้อหัวปุ๋ยมาจากต่างประเทศนะครับ ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเขาก็ถือว่าอย่างพวกอะไรฮะ สตรอเบอรี่เขาเนี่ยโอ้โหอันเบิ่มเลย สีแดงแจ๊ดเลยแล้วก็ขายได้ราคา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นทุเรียนเราถ้าได้ใช้ปุ๋ยตัวนี้นะครับ การันตีว่าอร่อยที่สุดตั้งแต่เคยทานทุเรียนมานี่คือคำพูดของทุกคน นะครับ เรามีธาตุอาหาร สิบหก ธาตุ การที่เราใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับ มันก็จะมีแค่ สามธาตุนะ ตัวนี้เรามีทั้ง สิบหก ธาตุนะครับ มีเกลือแร่ มีวิตามินต่างๆเนี่ยนี่กระบวนการสกัด นะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกษตรกรเนี่ยจะได้รับประโยชน์มากมายมหาศาลเลย นะครับ ลดต้นทุนด้วย เพราะไม่ต้องใช้ยาใดๆนะ เพิ่มผลผลิตด้วย ไร้สารพิษด้วย ชีวิตยั่งยืนแล้วทุเรียนก็อร่อยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถทำให้ราคาเพิ่มขึ้น นะ ผลงานนะครับของการใช้สารอินทรีย์สกัดตรงนี้นะครับ นอกจากจะลดต้นทุนเพิ่มผลิตไร้สารพิษชีวิตยั่งยืนแล้วเนี่ย อร่อย นะกล้วยไม้นะใส่ได้หมดนะครับ กล้วยไม้ดอกไม้พืชผักสวนครัวนี่จะอร่อยมากๆ หวานหอมกรอบอร่อยนะครับ ก็จะมีให้ดูนะครับ ก็จะเป็นรางวัลที่หนึ่ง มากมายเลย การประกวดกล้วยไม้โลก ประกวดสองครั้งนะครับ ที่สัมพรานกับที่เชียงใหม่ใส่ตัวนี้เข้าไปได้ที่หนึ่งสองครั้งเลย ระดับโลกเลยนะ นะไม่ธรรมดาเนี่ยทุเรียน นะมะพร้าวน้ำหอมมะม่วงได้ที่หนึ่งหมดนะครับล่าสุดนี้ที่ปลายพญา นะทุเรียนก็เป็นท็อปนะครับก็ไม่เอาละไม่รู้จะแก้ไงแล้ว นะทีมงานก็เห็นบอกโอ้อย่างนี้ หายร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีวิธีแก้ท็อปห้าขั้นตอนนะครับขูดเชื้อบำรุงรักษาสมานแผลแล้วก็ล้างแผล นะครับก็ปรากฏว่าทุเรียนเขาก็หายนะครับแต่มันต้องใช้ตัวนี้นะตัวนี้เป็นทั้งปุ๋ยทั้งยาใช้คู่กันนะครับก็จะช่วยและเป็นกระบวนการสกัดเย็น นะทุเรียนเป็นไม้เนื้ออ่อนถ้าเอาของร้อนอย่างเช่นพวกสารเคมีปุ๋ยเคมียาฉีดเนี่ยตายหมดฮะสองปีสามปีตายหมดแล้วนะตอนนี้ทุเรียนตายกันเป็นร้อยสองร้อยต้น นะเพราะนั้นนี่คือปัญหาของเกษตรกรนะครับหลังจากที่แก้ไขเสร็จถ้าเกิด ทุเรียนเป็นท็อปและไม่แก้ท็อปเนี่ยมีลูกนี่ลูกร่วงเลยหรือบางทีเน่าเลยนะครับก็หลังจากท็อปหายเนี่ย เจ็ดวันแห้งหนึ่งเดือนหายนะก็อีกสามเดือนก็ไปประกวดพอดีเลย นะได้สองรางวัลนะชนะเลิศกับรองชนะเลิศโอ้โหสุดยอดจริงๆนะเพราะนั้นนี่ก็คือนะครับประสิทธิภาพของสารอินทรีย์สกัดเอสคลาสเทคโนโลยีระดับโลกครับ